เชฟสาวทะลุมิติ บทที่ 33 ไม่มีเงินก็ต้องทำงานแทน
ล้างจาน
หยวนเชาทวนคำให้แน่ใจ ซึ่งเด็กหญิงที่เป็นผู้เอ่ยนั้นพยักหน้ารับบอกว่าใช่ เขาจึงไม่มีทางเลือกที่จะตามเด็กน้อยคนนั้นเข้าไปในครัว ภายในห้องครัวที่เขาไม่ได้เข้ามานาน สภาพห้องครัวถูกวางใหม่ แม้จะยังคงมีเค้าโครงเดิมเหลืออยู่ แววตาของหยวนเชาที่มองผ่านผ้าแพรนั้นไหววูบเล็กน้อย เมื่อนึกถึงครั้งที่สหายของเขาเคยสอนเขาทำอาหารภายในห้องนี้
หยวนเชา เจ้ามาได้ยังไง มีอะไรหรือเปล่า
ซิงถิงเอ่ยถามขึ้นขณะกำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารเมื่อเห็นว่ามีผู้มาเยือน พลางรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นเขา
พี่ชายไม่มีเงินจ่ายเจ้าค่ะ ไม่มีเงินต้องล้างจาน
เกอหลานรีบเอ่ยบอกทันที
เกอลานต้องไปช่วยลูกพี่หน้าร้านแล้ว ฝากพี่ชายผ้าคลุมด้วยนะ
ว่าแล้วนางก็วิ่งกลับออกไป ซิงถิงหัวเราะเบาๆกับความไร้เดียงสาของเด็กน้อยและพลังเหลือล้นที่คึกคักตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ก็ยังคงมีแรงไม่ตกลงแม้แต่น้อย เกอซุนที่ทำหน้าที่ล้างจานหันมามองบุรุษใต้ผ้าคลุม เพราะจานที่เขาล้างอยู่นั้นเหลือไม่มากแล้ว
ทางนี้ไม่ต้องช่วยก็ได้ขอรับ ข้าทำไหว
หยวนเชายืนนิ่งเพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ก่อนที่เขาจะเดินไปหยุดอยู่หน้าเตาหนึ่งที่ว่าง
ให้ข้าช่วยหรือไม่
อยากช่วยทำอาหารหรือ ลองดูก็ได้
ซิงถิงยิ้มตอบ ตอนแรกนางลังเลเล็กน้อยเพราะว่าเขาสวมผ้าแพรคลุมรอบกายตลอดเวลาเกรงว่าจะทำอาหารลำบาก แต่เมื่อเห็นว่าหยวนเชาอยากจะช่วยจริงๆจึงลองให้เขาทำ
เจ้าทำผัดโป๊ยเซียนเป็นหรือไม่
สิ้นเสียงที่ซิงถิงถาม หยวนเชาก็นิ่งไปสักพักเพราะนึกคิด ก่อนที่จะตอบกลับ
บอกสูตรมาก็ทำได้ รสชาติจะได้เหมือนกัน
เมื่อได้ยินดังนั้นซิงถิงจึงบอกสูตรที่ใช้ไปให้เขาคร่าวๆก่อนจะให้อู๋ซวนเตรียมวัตถุดิบส่งไปให้หยวนเชา สายตาที่ลอดผ่านผ้าคลุมมองวัตถุดิบที่ถูกเตรียมมา ก่อนที่เขาจะเอามือลอดออกมาจากผ้าคลุม อู๋ซวนกับซิงถิงมองมือขาวซีดกว่าปกติของหยวนเชา ที่แขนของเขานั้นมีรอยแผลพุพอง หยวนเชาที่มองผ่านผ้าคลุมหยิบอุปกรณ์แล้วทำการตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน เมื่อความร้อนได้ที่เขาก็ใส่กระเทียมโขลกละเอียดลงไปพร้อมกับคนต้นหอม ขิงแก่และผงพะโล้ทำการผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมก่อนจะใส่อกไก่ลงไปผัดด้วย ทั้งสามที่อยู่ภายในห้องครัวด้วยมองผู้ช่วยคนใหม่อย่างอึ้งๆ ซิงถิงกับอู๋ซวนที่เคยเจอเขาในงานเทศกาลอาหารประลองยุทธนั้นก็รู้อยู่ว่าเขาสามารถทำอาหารได้เก่งพอตัว แต่ไม่นึกว่าจะคล่องขนาดนี้ แม้เขาจะสวมผ้าคลุมอยู่ทำให้เกะกะไม่น้อย แต่เหมือนกับว่าผ้าคลุมนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคของเขาแม้แต่น้อย เมื่อหยวนเชาผัดอกไก่จนสุกแล้วเขาก็ใส่ดอกไม้จีน ฟองเต้าหู้กับเห็ดหอมลงไปผัดด้วย ก่อนจะเติมซอสปรุงรส น้ำตาล และซีอิ๊วขาวผัดจนเข้ากัน ตามด้วยผักกาดขาวกับกะหล่ำปลีผัดต่อจนสลดก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปคลุก แล้วจึงตักใส่จาน ซิงถิงที่มองดูตลอดรับรู้ได้เลยว่าเขาสามารถทำอาหารออกมาได้คลับคล้ายกับนางทั้งรสชาติและหน้าตาโดยเพียงแค่ฟังสูตรอาหารเพียงครั้งเดียว บ่งบอกไว้ว่าหยวนเชามีความชำนาญพอตัว
โต๊ะสองได้หรือยัง
เยว่สือที่มาตามอาหารให้ลูกค้าส่งเสียงมาก่อนตัว เมื่อเขาเห็นคนที่สวมผ้าแพรดำก็เบิกตากว้างหยุดฝีเท้าที่จะก้าวเข้ามาในครัวทันที
เจ้ากำลังทำอะไร
ทำอาหาร
เสียงที่ลอดผ่านผ้าคลุมตอบกลับมา ก่อนที่เขาจะยื่นจานผัดโป๊ยเซียนให้เยว่สือ เยว่สือมองผัดโป๊ยเซียนที่ถูกนำมาวางในถาดสลับกับมองหน้าซิงถิงเป็นเชิงถามว่าจะให้ยกออกไปให้ลูกค้าจริงหรือ เมื่อซิงถิงพยักหน้ารับเขาจึงยอมยกออกไป แต่ยังไม่วายส่งสายตาสงสัยไปที่ผู้ที่อยู่ใต้ผ้าคลุม
วันนี้ต้องฝากเจ้าช่วยแล้วนะ
ซิงถิงเอ่ยยิ้มยิ้มแล้วกลับไปทำหน้าที่ของตนเองต่อหยวนเชารู้สึกแปลกๆภายในใจ เมื่อเขาหันไปมองอู๋ซวนเขาก็เพียงแค่ส่งสายตาเรียบเฉยกลับมาให้พร้อมกับวัตถุดิบสำหรับทำอาหารจานต่อไป พลันให้ความรู้สึกเหมือนการได้รับการยอมรับอีกครั้ง ภาพวันวานที่เคยทำอาหารร่วมกับสหายคนแรกปรากฏขึ้นมาอีกคราวชวนให้คิดถึง ใบหน้าเผยรอยยิ้มที่ไม่มีใครได้เห็น ในใจนึกคิดว่าเขาจะสามารถเป็นสหายของทุกคนที่นี่ได้หรือไม่ วันนี้เนื่องจากร้านอาหารไทยม่วนมีผู้ช่วยเพิ่มขึ้นมาถึง3คน จึงสามารถผ่อนแรงไปได้มาก เมื่อได้เวลาปิดร้านทุกคนก็ช่วยกันเก็บกวาดแล้วมานั่งล้อมวงทานอาหารด้วยกัน ซึ่งมีไก่ผัดขิงหวาน ผัดคะน้าและต้มจืด ซึ่งนอกจากจะทานกินด้วยกันแล้วซิงถิงก็ยังทำส่วนเผื่อเอาไว้ให้เกอหลาน เกอซุนนำไปฝากท่านตาของพวกเขาด้วย และแน่นอนว่านางไม่ลืมส่วนของเถ้าแก่จินและหยวนเชาเผื่อเอาไว้หากเขาจะนำกลับไปที่บ้านด้วย หยวนเชาที่ไม่เคยได้ร่วมทานอาหารกับคนจำนวนมากแบบนี้เขารู้สึกแปลกๆเล็กน้อย แต่ก็ตักอาหารใส่ชามแล้วนำเข้าไปกินภายในผ้าคลุม แน่นอนว่าไม่ลืมเติมเลือดสดๆลงไปในอาหารด้วย ครั้งเมื่อนำถ้วยเปล่าที่เปื้อนเลือดออกมาจากผ้าคลุม เว่ยหว่านเกอหลานและเกอซุนที่ไม่ทราบมาก่อนว่าเขาทานเลือดถึงกับแสดงสีหน้าแตกต่างกัน
ในจานของเจ้า
เลือดไง
หยวนเชาตอบเว่ยหว่าน ทันทีที่สิ้นเสียงเขาเกอหลานกับเกอซุนก็ลงจากเก้าอี้ไปหลบหลังเยว่สือทันที
ใจเย็นกันก่อนนะ หยวนเชาเขามีเหตุจำเป็นนิดหน่อยที่ต้องรักษาด้วยเลือดน่ะ
ยิ่งซิงถิงอธิบาย เกอหลานกับเกอซุนก็ยิ่งทำสีหน้าหวั่น
ลูกพี่เกอหลานกลัว
เย่ว์ซือถึงกับเหงื่อตก อยากจะตอบว่าเขาก็กลัวเช่นกันแต่ก็ไม่ได้
ไม่ต้องกลัว ข้าไม่กินเลือดเด็ก
เมื่อได้ยินดังนั้นเด็กสองคนจึงยอมโผล่หน้าออกมาจากแผ่นหลังของเยว่สือ
รักษาด้วยเลือดหรือ เจ้าป่วยเป็นอะไร
เว่ยหว่านเอ่ยถามออกมา เป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยเช่นกัน หยวนเชานิ่งชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยออกมาสั้นๆ
โรคที่รักษาไม่หาย ตระกูลข้าเป็นมาหลายรุ่นแล้ว
ซิงถิงพยักหน้ารับ โรคที่หยวนเชาเป็นคงส่งต่อกันมาทางพันธุกรรม แต่ทว่าหยวนเชาบอกเพียงแค่นี้เขาก็เงียบลงดังเดิม ซิงถิงจึงต้องพยายามทำให้บรรยากาศคลายตัวลง
จริงสิ เจ้าทำอาหารเก่งเหมือนกันนี่ ข้าเห็นเจ้าชอบของหวาน เจ้าทำของหวานได้หรือไม่
หมวกสานขยับลงเล็กน้อยเป็นเชิงบอกว่าได้ ซิงถิงจึงเอ่ยต่อ
เช่นนั้น เจ้าลองทำของหวานให้พวกข้าลองทานหน่อยได้ไหม
ผู้ถูกเอ่ยขอร้องนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้ารับแล้วลุกขึ้นเดินเข้าครัวไป เมื่อเขาเข้าไปในครัวเยว่ซือก็โน้มตัวลงบนโต๊ะแล้วเอ่ยเบาๆ เพื่อไม่ให้คนอยู่ในครัวได้ยิน
เจ้าคิดจะทำอะไรฮะซิงถิง
ซิงถิงยิ้มๆก่อนจะตอบกลับ
ข้าอยากได้พ่อครัวอีกหนึ่งคน พวกเจ้าว่ายังไง
คำตอบที่ได้ทำเอาเยว่ซือหน้าซีดรีบส่ายหัวเอ่ยแย้งทันที
หาคนอื่นที่น่าไว้ใจมากกว่านี้ดีกว่า
ข้าก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเช่นกัน
อู๋ซวนเอ่ยเสริม ส่วนเว่ยหว่านไม่แสดงความคิดเห็นเพราะว่านางเพิ่งจะเคยเจอเขาครั้งแรก แต่ก็รู้สึกกลัวนิดๆเมื่อทราบว่าเขานั้นกินเลือด อีกอย่างก็คือเขาดูลึกลับแม้แต่ผ้าคลุมกายยังไม่ยอมถอดออก
เกอหลานคิดว่าพี่ชายผ้าคลุมน่ากลัว แต่ใจดีนะเจ้าคะ พี่ชายเคยช่วยเกอหลานตอนที่เกือบจะทำแจกันหล่นด้วย
เก๋อหลานมาเล่นกับพี่ก่อนมา
เกอซุนดึงตัวน้องสาวตนเองออกจากวงเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนทุกคนที่กำลังปรึกษากันน่าเครียด แล้วพานางไปเล่นออกท่าดาบตามที่ลูกพี่เยว่สือสอนให้เมื่อวาน
พวกเจ้าจะไม่ลองให้โอกาสเขาหน่อยหรือ
ซิงถิงเอ่ยขึ้นอีกครั้งหลังจากเด็กๆออกไปเล่นกันเองแล้ว นางสบตากับทุกคน ทำให้อู๋ซวนกับเยว่สือหันไปมองกันอย่างลังเล เมื่อสักครู่ที่หยวนเชาช่วยพวกเขาเก็บร้านหยวนเชาก็ไม่มีท่าทีอะไรไม่น่าไว้วางใจ เสียแต่จะชอบโขกคนอื่นเล่นไปเสียหน่อยโดยเฉพาะเยว่สือที่โดนบ่อย
อย่างน้อยก็ลองชิมฝีมือเขาเสียหน่อยเถอะ
ทางด้านหยวนเชา เมื่อซิงถิงบอกให้เขาลองทำของหวานเขาก็เดินเข้าครัวมาอย่างงงๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี จึงเริ่มจากสำรวจวัตถุดิบภายในครัวก่อน สายตาที่เห็นแป้งข้าวเหนียวทำให้นึกถึงตอนที่ถังหลินเคยสอนเขาทำของหวานชนิดหนึ่ง อาหารน่ะ นอกจากฝีมือแล้วต้องใช้ใจทำด้วย คำพูดนี้ยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ มือซีดหยิบแป้งข้าวเหนียวมาเทใส่กระทะคั่วให้แห้งสุกด้วยไฟอ่อนอย่างใจเย็น ครั้นสุกได้ที่ก็นำน้ำตาลผสมกับน้ำร้อนเล็กน้อย เทใส่ในแป้งข้าวเหนียว คลุกให้เข้ากันก่อนจะนำแป้งข้าวเหนียวนั้นมาร่อนให้เนื้อแป้งละเอียดเพื่อให้ขนมละเอียดยิ่งขึ้น เขาตักแป้งที่ร่อนแล้วนำมาบีบอัดให้แน่นใส่ถ้วยที่ใช้แทนแม่พิมพ์และแกะออกมา ขนมสีขาวนี้เป็นของหวานชนิดแรกที่ถังหลินได้สอนให้เขา ขนมนี้มีชื่อว่า ขนมโก๋ ซึ่งความหมายของขนมนี้คือการมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อทำเสร็จแล้วเขาก็ยกจานขนมออกไปให้ทุกคน ซึ่งยังคงนั่งล้อมวงกันอยู่
ขนมโก๋หรือ
ซิงถิงเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นขนมตรงหน้า
ใช่
หยวนเชาเพียงแค่ตอบรับสั้นๆ
อะไรน่ะเก๋อหลานอยากกินด้วย
เกอหลานวิ่งกลับเข้ามาพร้อมกับเก๋อซุนที่ตามมาติด
เอาเลย
ๆ หยวนเชาส่งขนมให้เด็กสองคนหยิบก่อน และวางบนโต๊ะเหมือนเดิม ทุกคนหยิบขนมขึ้นมาคนละชิ้น ในขณะที่เกอหลานเอาขนมเข้าปากไปแล้ว เกอหลานรู้สึกว่ามันหนืดๆแห้งๆติดคอ แต่ก็หวานอร่อยชวนให้อยากกินอีกไม่น้อย
อร่อยดีนะเจ้าคะ เก๋อหลานชอบ
นางบอกออกมาตามความรู้สึก หยวนเชาแววตาอ่อนโยนลง และรู้สึกดีใจอย่างประหลาด ทุกคนเองก็ลองชิมแล้วเช่นกัน ซิงถิงรับรู้ได้ถึงความใส่ใจที่ส่งผ่านมาถึงขนม เนื้อขนมละเอียดยิ่งนัก เพียงแค่กัดก็แตกออกภายในปาก ความหวานก็กำลังพอดี
ก็พอได้
เยว่สือทำเป็นปากแข็งแต่มือหยิบชิ้นที่สองขึ้นมากินเสียแล้ว
อยากอร่อยเพิ่มต้องใส่เลือด เอาหรือไม่
ใครจะเอาฟะ
คำที่เอ่ยเหมือนล้อเล่นทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาพร้อมกัน หยวนเชาเองก็ยิ้มๆภายใต้ผ้าคลุม เมื่อเขานึกขึ้นได้ว่าวันนี้ต้องกลับไปช่วยงานอาจารย์จึงกลับก่อน ขณะที่เขาทำท่าจะเอ่ยลาแต่ก็ไม่กล้าพูดออกมานั้นเยว่สือก็พูดขึ้น
ก็ถือว่าเจ้ามีฝีมือ พรุ่งนี้จะมาอีกก็ได้
ซิงถิงถึงกับอมยิ้มเมื่อเห็นว่าสหายเริ่มที่จะเปิดใจให้หยวนเชาแล้ว
ร้านอาหารไทยม่วนยินดีต้อนรับเจ้าเสมอนะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงจะทำอีกไม่กี่วัน ก็จะเปลี่ยนรายการอาหารใหม่แล้ว มาให้ได้นะ ข้าจะเก็บเอาไว้เผื่อเจ้า
พี่ชายผ้าคลุมพรุ่งนี้จะมาอีกใช่ไหม
เกอหลานเอ่ยขึ้นบ้างพลางยิ้มแป้น ฟันยังมีขนมสีขาวๆติดอยู่
ข้าขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน
ว่าแล้วเขาก็หายตัวไปในความมืดอย่างรวดเร็ว
สุดยอด
เก๋อซุนตาเป็นประกาย
ลูกพี่ทำแบบนั้นได้ไหมสอนข้าหน่อยสิ
สอนเกอหลานด้วยเกอหลานอยากหายวับไปเร็วๆแบบนั้นบ้าง
เย่ว์สือถึงกับยิ้มแห้ง เพราะเขามีความสามารถถึงขั้นนั้นเสียที่ไหน แต่เจ้าตัวก็ยังคงทำตัวขี้โม้
แน่นอนอยู่แล้ว แต่พวกเจ้าต้องเรียนวิชาดาบไปก่อน จนกว่าจะพร้อม
รับทราบ
เอาละ เราไปฝึกวิชากันต่อเถอะ
ไปเลย
เกอหลานส่งเสียงร่าเริงก่อนที่ทั้งสองจะวิ่งตามเยว่สือออกไปทันที
เย่ว์สือนี่ไปหลอกอะไรเด็กระเนี่ย
เว่ยหว่านเอ่ยยิ้มๆ ซิงถิงหัวเราะเบาๆ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่นาง เว่ยหว่านแล้วก็อู๋ซวนแล้ว ซิงถิงอยากจะคุยกับเว่ยหว่านเรื่องเมื่อเช้าต่อแต่ทว่าไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไรดี เว่ยหว่านเองก็เช่นกัน พวกนางสบตากันก่อนที่เว่ยหว่านจะหันไปทางอู๋ซวนซึ่งหันมาหานางเหมือนกับจะถามว่าจะกลับหรือยังเดี๋ยวข้าไปส่ง
จริงสิ เมื่อเช้าข้ายังไม่ได้เก็บของที่เอาขึ้นไปห้องเจ้าเลย
จริงด้วย เดี๋ยวข้าขึ้นไปช่วยเก็บนะขอรับ
ซิงถิงรีบเสริมด้วยทันที
ขอบใจเจ้ามาก อู่ซวนเจ้ารอก่อนนะ คือว่า
นางทำตาลอกแลก มือไม้เริ่มจะพันกัน
ของมันเยอะน่ะ อาจจะนานเสียหน่อย เดี๋ยวข้าจะรีบลงมานะ
ว่าแล้วนางกับซิงถิงก็วิ่งขึ้นบันไดไปทันทีปล่อยให้บุรุษหน้านิ่งนั่งอยู่ข้างล่างเพียงผู้เดียว ของที่นางบอกว่าเยอะแต่ห่อผ้าที่เขาเห็นเป็นเพียงห่อผ้าห่อเล็กเองจะเยอะแค่ไหนกันเชียว เป็นการโกหกที่ไม่เนียน หยวนเชากลับมาถึงกระท่อมหลังน้อยภายในป่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีผู้ใดสามารถผ่านเข้ามาได้หากไม่ได้รับอนุญาต เขาวางโสมพันปีลงบนโต๊ะที่อาจารย์กำลังนั่งทำยาลูกกลอนอยู่ และบนโต๊ะนั้นก็มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งอยู่ด้วย
อาจารย์ โสมพันปีใช้ซื้ออาหารไม่ได้นะขอรับ
สิ้นคำของลูกศิษย์อาจารย์ถึงกับเอ่ยคำใดไม่ออก หากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ